สภาพของโกดังพักคอยกากแร่ในตำบลหนองบัวใต้อำเภอเมืองจังหวัดตากค่ะ ที่นี่มีพื้นที่กว่า 2,000 ตารางเมตรนะคะ ถูกปูพื้นด้วยดินลูกรังสูงกว่า 30 เซนติเมตร และจะปูทับด้วยแผ่นดินเหนียวสังเคราะห์ เพื่อป้องกันการรั่วไหลของกากแคดเมียมค่ะ เมื่อวานนี้ตัวแทนชาวบ้านและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไปตรวจสอบความพร้อม เบื้องต้นยังไม่พอใจกับสภาพโรงพักคอย เนื่องจากชาวบ้านเคยสะท้อนสิ่งที่กังวลทั้งเรื่องของสภาพภายในโรงงาน และการปูพื้นเพื่อป้องกันการรั่วซึม ซึ่งเชื่อว่ายังไม่มีประสิทธิภาพค่ะ
เราเดินเข้าไปก็เห็นเลยเปิดแผ่น GCL ดู ก็พื้นก็ไม่ได้เรียบนะครับ ไม่ได้มีการบดอัด มีแค่การเอาดินลูกรังมาเท แล้วก็เกลี่ยเท่านั้นเอง แล้วก็ปูเลย ซึ่งเป็นการทำแบบลวกๆนะครับ ไม่ได้มีมาตรฐานอะไรรองรับเลยนะครับ แล้ว เรายังเห็นคือสิ่งที่ผิดพลาดเป็นสิ่งที่ผิดพลาดอย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับ ในการทำงานเรื่องตรงนี้เรื่องความปลอดภัยก็คือ เราเห็นเศษก้อนหิน ขนาดใหญ่นะครับ มีตั้งแต่2เซน3เซน5เซนถึงขนาดนี้นะครับ อยู่ใต้แผ่น GCL ถามว่าแรงกดที่กดลงไปมันจะทำให้ฉีกขาดครับ
กากแร่ชุดแรกจำนวน 270 ตัน คาดว่าจะมาถึงจังหวัดตากในช่วงเช้ามืด 30 เมษายนนี้นะคะ บริษัทประกาศจะซ่อมแซมบ่อฝังกลบหมายเลข 5 ให้เสร็จก่อนนำกากแร่มาฝังกลบ และจะปิดบ่อภายในวันที่ 30 กันยายน ซึ่งชาวบ้านประกาศว่าจะเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดค่ะ